มาที่เรื่องราวซีรีส์ใหม่จากฝั่งเกาหลีกันบ้างดีกว่ามาแนะนำกันนะครับเป็นผลงานของพัคมินยองโกคยองโพแล้วก็คิมแจยองนะโดยชื่อเนี่ยชื่อเรื่อง แปลเป็นไทยว่าจันทร์พุธศุกร์อังคารพฤหัสเสาร์เอ๊ะเรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามกันครับ ได้มีการยืนยันแล้วนะครับว่าสามนักแสดงแห่งวงการบันเทิงเกาหลีนะครับอย่างพัคมินยองโกคยองโพและคิมแจยองครับจะมาร่วมประชันบทบาทกันในซีรีส์เรื่องใหม่ที่มีชื่อว่า Mon Wed Fri Tues Thurs Sat นะฮะอย่างที่คิดบอกไปก็คือเป็นจันทร์พุธศุกร์อังคารพฤหัสเสาร์นั่นเองเป็นแปลเป็นไทยนะครับของทางสถานีโทรทัศน์ ที วี เอ็น โดยหลังจากที่มีการประกาศรายชื่อนักแสดงนะเหล่าแฟนๆของทั้งสามคนก็ต่างเฝ้ารอชมซีรีส์เรื่องนี้กันอย่างใจจดใจจ่อเลยทีเดียว โดยเรื่องนี้นะครับเล่าเรื่องของบริษัทที่ก่อตั้งขึ้นมาเพื่อให้บริการลูกค้าที่ต้องการเช่าภรรยาตัวปลอมไปร่วมงานสังสรรค์ในกลุ่มเพื่อนโดยพัคมินยองจะสวมบทเป็นชเวซึงอึนครับที่ทำงานเป็นผู้หญิงที่ปลอมตัวเป็นภรรยาให้กับลูกค้าที่เป็นหนุ่มโสดเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ส่วนโกคยองโพครับก็จะสวมบทนะเป็น จองจีโฮซึ่งได้เซ็นสัญญาว่าจ้างนะให้เธอมาเป็นภรรยาตัวปลอมให้กับเขาในระยะยาว ด้านคิมแจยองก็จะมาสวมบทเป็นตัวละครสำคัญอีกตัวหนึ่งครับที่ยังไม่ได้มีการเปิดเผยว่าจะมีบทบาทสำคัญอย่างไรต่อเรื่องราวที่เกิดขึ้นในซีรีส์ โดยซีรีส์เรื่องนี้นะครับ Mon Wed Fri Tues Thurs Sat นะก็จะกำหนดออกอากาศตอนแรกในช่วงครึ่งแรกของปี สองพันยี่สิบสอง ครับซึ่งดูจากทีมนักแสดงและก็พล็อตเรื่องแล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นซีรีส์ที่ประสบความสำเร็จอีกหนึ่งเรื่องในปีนี้ครับ อุ๊ยอารมณ์แบบอ่ะเช่ามาเป็นแฟนแต่สุดท้ายก็ต้องแอบรักกันอย่างนี้หรอ
เหมือนจะใช่นะแต่อันนี้เนี่ยที่จีนเขามีแล้วนะ
เออเออ
สมมติสาวโสดอะสาวโสดจะกลับไปบ้าน
ใช่ไหมครับ อ่ะ
สมมติอารมณ์ช่วงสงกรานต์อะไรเงี้ยตรุษจีน
อืม
ไม่มีแฟนไงก็ต้องไปเช่าผู้ชายแล้วไปหลอกคุณพ่อคุณแม่อาม่าอากงว่าเนี่ยแฟนของหนูมันมีจริงๆธุรกิจแบบนี้
<laughs> ใช่ไหม เออนี่รอติดตามได้น่าสนใจมากๆนะครับ
ค่ะ